กุ้งเด้งนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากนะครับ พี่น้องอยากได้สูตรบ่ครับ ถ้าพี่น้องอยากได้สูตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจเชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเอานมสดนะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ 5 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็แป้งมัน 5 ช้อนโต๊ะนะครับ นมสดนี่ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับเด้อ ให้มันเย็นๆนะครับ ละลายแป้งมันนะครับกับนมนะครับ การเฮ็ดกุ้งเด้งนะครับก็มีหลายวิธีนะครับ บ่ว่าสิเป็นใส่เบกกิ้งโซดานะครับ ใส่ผงฟูนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดกินเองนะครับ ก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับ ใส่แค่สองอย่างที่ผมบอกนี่ก็กุ้งกะเด้งนะครับ รสชาติก็บ่ได้หายนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม แป้งมันละลายกับนมแล้วนะครับ ก็เอากุ้งนะครับ ที่เฮาแกะเปลือกนะครับ ทำความสะอาดแล้วนะครับ ล้างแล้วนะครับ เอาเส้นหลังออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้กุ้ง 1 กิโลนะครับเด้อนะครับ แป้งมัน 5 ช้อนโต๊ะนะครับ นม 5 ช้อนโต๊ะ กุ้ง 1 กิโลนะครับ ก็เอากุ้งนะครับ ผมก็สิขยำขยำจังซี่นะครับ ให้กุ้งสะดุ้งนะครับ กะตัวนี้ก็ใช้เวลานะครับ สัก 5 นาทีนะครับเด้อ นี่ครับ เมนูนะครับที่นำไปใช้นะครับ สำหรับกุ้งที่เฮ็ดเป็นกุ้งเด้งแล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นต้มยำนะครับ เมนูแกงต่างๆนะครับ เมนูผัดนะครับ หรือว่าสิเอาไปทอดก็ได้นะครับเด้อ เอาไปทอดมาเฮ็ดพวกสลัดนะครับ เฮาก็สิได้กุ้งเด้งนะครับ รสชาติบ่หายนะครับ บ่เด้งจนเกินไปนะครับ บางทีถ้าใส่พวกเบกกิ้งโซดา ผงฟูนี่มัน รสชาติผมว่ามันหายไปหลายนะครับ ตัวนี้สิเป็นธรรมชาตินะครับ หลังจากขยำครบ 5 นาทีแล้วนะครับ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ตู้เย็นตู้ธรรมดานะครับ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ เฮาจั่งเอามา บ่ว่าสิเอามาลวกนะครับ หรือว่าสิเอาไปใช้งานนะครับ นี่ครับ ผมก็เอามาลวกนะครับ เพราะว่าผมใส่อยู่นี่ก็เวลาเร่งด่วนนะครับ ใส่สำหรับผัดไทยนะครับ หรือว่าพวกผัดต่างๆนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมก็เอามาลวกก่อนนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็สิได้เป็นกุ้งเด้งนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาบอกต่อนะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับ สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ กลับไปลองปรับใช้ลองเบิ่งนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดกินเองนะครับ หรือว่าสิไปใช้ในร้านอาหารนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ